สวัสดีค่ะ มาพบกับ ช่องน้องข้าวหอม Channel นะคะ วันนี้ข้าวหอมก็จะมาเล่นเครื่องเล่นที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ นี่คือน้องข้าวหอมนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
พี่ฟิวเจอร์นะคะ พี่ฟิวเจอร์ค่ะ
ตอนนี้กำลังเล่นบาสอยู่ อันนี้น่าจะเงินล็อตแรกหมดนะคะ คุณแม่ถ่ายไม่ทัน แล้วก็วิ่ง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  อยากเล่นตู้คีบตุ๊กตานะคะ แต่เงินที่คุณแม่ให้มาน่าจะเอามาคีบหมดแล้ว ใช่ไหมคะ <laughs> ดู ค่ะ อันนี้คือพี่น้ำฝนนะคะ พี่น้ำฝนกับพี่ปลายฟ้าเป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับข้าวหอม อันนี้พี่ปลายฟ้า สองคนนี้กำลังแข่งขันกันกดปุ่ม ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะคะ ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะ ฝ่ายน้ำเงินก็คือพี่ปลายฟ้า ฝ่ายแดงก็คือพี่น้ำฝนจ้า กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ไม่รู้ว่าข้าวหอมไปไหนนะ
ไปเล่นตู้คีบค่ะ
เล่นดูคลิป
ใช่ค่ะ
<laughs> มีตังค์ด้วยเหรอ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวไปแอบเล่นตู้คีบ
มาเชียร์พี่น้ำฝนกับพี่ฟ้ามาดูสิใครจะ โอ้โห จบเกม โอ้โห ใครคะ
พี่ไฟฟ้าค่ะ
พี่ปลายฟ้าชนะ เป็น The Winner สองคนนี้ก็สู้ๆนะคะ พี่น้ำฝนเจ็บมือ
อันนี้บอกว่าแพ้
อันนี้บอกว่าสู้ครับ ต่อมานะคะ มาเล่นตีกบกันนะคะ
พี่น้ำฝนบอกว่าสู้ใช่ไหม
ตีกบ พี่ปลายฟ้ากำลังตีกบอยู่
ใช่ค่ะ
พี่น้ำฝนก็ตีกบอยู่ฝั่งโน้น ส่วนข้าวหอมกำลัง เล่นอะไรก็ไม่รู้ เล่นอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ยิงปืน
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ตัวเองก็ไม่รู้ว่าเล่นอะไร
ใช่ค่ะ
ดูนะคะ มาดูว่าพี่ปลายฟ้าจะได้กี่คะแนนกัน
ใช่ค่ะ
Holy moly, moly, moly.
ยังไม่จบนะจ๊ะ ข้างในก็จะมีเป็นบ้านบอลนะคะ แต่ข้าวหอมวันนี้ไม่ได้เล่นนะ วันนี้ข้าวหอมเล่นอยู่ข้างนอก ปกติก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน อันนี้พี่ฟ้าก็ตีกบ พี่น้ำฝน พี่น้ำฝน พี่น้ำฝนก็ตีกบอยู่เหมือนกัน
โก
กำลังเมามันนะคะ
โกโก
อ้าว อ้าว ไป ขึ้นฝั่งโน้นละ โอ้โห แม่นมากนะครับ ของเล่นที่นี่นะคะ จะมี โอ้โห คนนี้
คนมันตึงจะช่วยไม่ได้อ่ะ
179 โอ้ทำไมได้เยอะอย่างนี้ เขาบอกว่าเขาตึงนะครับคนเนี้ย
มันเล่นยากอันเนี้ย ทำไมน้องฝนได้สองดาวอ่ะ
ตึงอะช่วยไม่ได้ ไฟฟ้าคนมันตึง เขาหอมไม่ตึงเลย เล่นดองแดงดองแดงอยู่
ดองแดงก็ดองแดงอะไรหนูได้ไป15
มี5 ล้านคน เป็น PUBG นะคะสองคนสลับกันแล้ว เล่นปลาสลับกัน ข้าวหอมบ้างนะคะ ตอนนี้ข้าวหอมกำลังตกปลาอยู่นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเจอเหยื่อหรือยังจ๊ะ ข้าวหอมเจออะไรบ้างไหมคะเนี่ย อ้าวเจอแล้ว มันคืออะไร ดูนะคะ มันคืออะไรจ๊ะ ปลาไหล โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยจ้า โห เชียร์ข้าวหอมหน่อยทำได้ไหม โห เก่งมากเลย ยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะ อ้าว ทำไมคะ ตังค์หมด สภาพของคนเงินหมดนะคะ จะเป็นแบบนี้แหละ งอแงนิดหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย